สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Car Crushers นะครับที่เราอยู่กับภูมินะครับ แล้วอีกเพื่อนคนนึงหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเขาก็คงมาแหละนะครับ
มาที่ไหนอ่ะไม่เห็นมาเลยอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันมาเมื่อไหร่
มาปีหน้ามั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนใครชนไปหรือเปล่านะ ทำไมหน้ารถพังจัง
เออก่อนที่ไม่รู้เหมือนกันอะ ไปชนใครมาไม่รู้
เยี่รู้นะไปชนใครมารู้นะ
วัด
ตึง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 
เฮ้ยได้ยินเสียงเพื่อนแล้วอ่ะ
วัด
อยู่ไหน
นายเออแล้วเมื่อไหร่นะว่าจะมานี่
โอ๊ะ
เราว่านะถ้ามาเนี่ยมันต้องทำร้ายเราแน่ๆเลย
โอ้
เราว่านะเรา ไปแล้วมันมาแล้ว
แดงแดงมาแล้ว
ไอ้แดง
เอารถนี่มาด้วยเอาไอ้รถนี่มาด้วย
อ่ะ
ใครก็ไม่รู้
เออ อ่ะ
เราเอาผีเข้าบ้าน
วัดนาย สรุปนายเป็นรถแดงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นแดงเราเป็นแดงคันหนึ่งเราเป็นแดงคันหนึ่ง
โอ้โหมันโอเค โอเคเราในสมัยนี้เราผมเคยเล่นไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ใช่
แล้วตอนนั้นรถกากมากเลยนะครับ
ว่าดีเวิร์ด
ตอนนี้รถเราก็ยังกากเหมือนเดิม
เออ โอเควันนี้
ใหม่เพิ่ง rebirth เสร็จไปเมื่อกี้
ผมแนะนำที่ฟาร์มที่ดีนะครับก็คือที่ลาวสามนะครับเป็นที่ฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะครับ
ที่ลาวา
ก็คือที่ลาวานะ
ถ้าทุกคนงงว่าทำไมกากก็คิดไว้เลยว่า
rebirth ไปแล้ว
rebirth เสร็จไป สี่รอบ
ใช่เอ๊ะ rebirth
นี่อ่ะเดี๋ยวผมลองไม่ดู
rebirth เสร็จไปสี่รอบเลยกลายเป็นรถคันนี้
เราไม่ให้รู้ว่ามันดีแค่ไหนนะครับนี่มันคือเงินมันขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
มันมีรถที่ทำจากทองด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวคอยดูนะ
ไอ้นั่นมันเติมสีไอ้นั่นมันเติมสีทองมา
พิมพ์เดี๋ยวพิมพ์ รู้ไหมเอาคนไปทางนู้น
ว่าโอ้ย
แต่ไปพิมพ์ไม่เอา
ไปครับทำไมกลายเป็นรถคันนี้เพิ่ง rebirth เสร็จครับ
ครับ
นี่ลงไปเข้ารถเลย
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่ง rebirth เสร็จไปเนี่ยรำคาญต้องมา rebirth ใหม่เลย
โอ้ฟาร์มเร็วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราลืมไปเราไม่ต้อง rebirth แล้วนี่นะ
เอ๊ะ
ใช่
ไม่ต้อง rebirth แล้ว
ชนไปเลย
ที่มันจะสนุกแน่เลยที่มันจะแบบ
โอเคเดี๋ยว เรามาแข่งกันไหมใช้รถที่เร็วที่สุดตรงทางยาวเอาไหม
ได้
ได้
ทางยาว
ผมจะใช้แม็กกาเดน
ผมจะใช้แม็กกาเดนนะครับ
แม็กลาเลน
เออนั่นแหละผมจะใช้แม็กลาเรนนะครับ
แม็กลาเลน
แม็กคาเลน
แม็
แม็กคาเลนไม่ใช่แม็กกระเด็น
กลาเลน
เออนั่นแหละแม็กคาเดนหรือเปล่
แม็ก
มัน
า
กาเดนแม็กก็อู้
แม็กลาเลนก็ได้หรือแม็กคาเลนก็ได้ตามใจ
เออเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะเนาะ
นี่ไงแม็กกาเดน
เพื่ออะไรอ้าวทำไมอยู่ดีมันเกิดราวสองอะ
เจอแม็กกาเดนแล้ว
แม็กคาเดนนะครับ
เอาแล้วมันผิดอะไร
ตั้งไว้นะว่าให้มันเกิดราวสามเลยมันเกิดราวสองอะไรมัน
ผมก็เกิดเราสองเหมือนกันนะทุกครั้งไม่เห็นแปลกเลย
เนี่ย เราเกิดเราสองเหมือนกันเอ้า
เฮ้ย
พอมันไม่ชน
แล้วเราตั้งไว้เกิดราวสามนะอยู่ดีมันมาเกิดราวสองได้ไง
โอเคเดี๋ยว เราไปตรงทางยาวเลยนะ
เราคุมด้วย
ใช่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 ไปลงทางยาวไปลงทางยาว เว้ยรถเร็วไปรถเร็วไปรถเร็วไปเลยเลยเลย
เออ
เลยเดี๋ยวก็ตกน้ำอีกตรงนั้นรถอย่างเยอะ
เฮ้ย หน้า
หน้าแหก
เฮ้ยรถกำลังจะระเบิดปัง
นั่นแล้วน่ะไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไปยืนตรงนั้นทำไม
เร็ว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 เลย
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าแล้วใคร ไอ้รถแดงมาอีกแล้วไอ้รถแดงมาอีกแล้ว
อีแดงเหรอ
ไอ้มดแดงมันมาอีกแล้ว
อีแดง
โอเคเรามองนี้ละโอ้ยหยุด
แดงมันมาอีกแล้วไอ้มดแดงมันมาอีกแล้ว
แล้วโอ
เฮ้ยหยุดโอ้เคโอเคขึ้นทัน
เร็วเร็วเร็วไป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 ตรงนี้ไปตรงสนามยาวตรงนั้น
โอเคเรามาทางยาวทางยาวละ
เอ๊ะเดี๋ยวเราเห็นนายแล้วกำลังตามนายอยู่ข้างหลัง
แป๊บนึงรถเราพังอีกแล้วอะทำไมชอบมีคน
เอ๊ะ
มาชนเราเนี่ย
ผมเจอไข่แต่ผมไม่เก็บแล้ว
ไม่มีใครสนใจใครตอนเนี้ย
เออหยุดหยุดหยุดกระโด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 ดแล้วมันจะหยุดไงโอเค
แต่คนอยากไป เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปตรงนี้มันขายหายาก
ไข่
เอาหายไปแล้วใครเก็บไปอะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่มันมีคนเก็บมั้งภูมิน่าจะเก็บหรือเปล่า ผมไม่ได้เก็บอีกรอบ
โอเคเดี๋ยวนายไปรอกันแล้วใช่ไหม
รอแล้ว นายมาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคเราไปหา
จัดลกยากของวัดเลย แป๊บนึงผมขอจัดให้มันตรงก่อน เทตรงเส้นนี้นะ
โอเค อ่านายมายัง
มันแรงมากเลยมันแรงแรงแรง
แรงจนหยุดไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ
แต่แรงแรง
แรงแรงจนจะตกน้ำ
ใช่
แรงจนจะระเบิด
เลยเราเห็นแล้ว
เห็นอะไรไม่เห็นนายเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเราเห็นแล้ว
มาแล้ว
ทำไมเราเป็นคันเดียวทำไมเราจะชอบเป็นคันเดียวที่ว่าต่างจากคนอื่น
โอเคมาเริ่มมาตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ เป็นตรงนี้
ไม่เราจะต่อให้นายนิดหน่อย
โอเค3 2 1ไป
หนึ่งขึ้น เราที่สามแล้ว ขนาดรถเหมือนพีมะเนี่ย
เรามาที่หนึ่งแล้ว
เราจะอยู่ที่สอง
รถเรามันก็ส่ง สมราคานะ
เนี่ยคุณปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ไป
รู้ไหมเดี๋ยวไปตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวกระโดดน้ำแน่
ไป ความเร็วจะ200เนี่ย
เอ๊ะรถใครรถเอ้ยรถเราความเร็วตันแล้วนะ
เรา220แล้วเนี่ย
อันนี้ผมตี
เรา248แล้ว
ของเรา200 240เหมือนกันเรา200 250แล้ว
ผม225 227
เรา
เราติดอยู่ที่ 248เฮ้ยเรากระโดดสูงมากเลย
อย่างเร็วอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูผมก่อนว่าคุณสูงแค่ไหนรอดูผมก่อน เดี๋ยวดูผมก่อนว่าผมไปแค่ไหน
โอเคสรุปนับจากอะไรนับจากการกระโดดหรือนับจาก
มาแล้วผมมาผมมาแล้วผมมาแล้ว
นับ
การ
นับ
ทีมผมมาแล้วโอ้
นับ นับจากการใครถึงก่อน
มาแล้วทีม
ถ้างั้นเราชนะรอบนี้
โอเคครับ
งั้นรอบต่อไปนับจากการกระโดด
โอเคเราต่อไปนับจากการกระโดดนะครับท่านผู้ชม
โอเคเนี่ยแค่กระโดดแค่นี้คุณก็ได้ที่สองแล้วเนี่ย
การใครโดดได้ไกลกว่าชนะ
แล้วที่มาเราสามทำไมอ่ะ
โอเคไหม ใครโดดได้ไกลกว่าชนะ โอเค
รถนายความเร็วเท่าไหร่
เพิ่ม 324
โอ้โห
ของเรา329
โอเคไม่
ชนะแน่นอนเลย
คือใครโดดได้ไกลกว่าชนะอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะก็ใช่ไงแต่ไม่เวลาความเร็วมันเยอะมันจะกระโดดไกลขึ้น
โอเค
ได้แต่เมื่อกี้ผมถ้าเมื่อกี้นะผมชนะทีมไปแล้วถ้าวัดความกระโดดไกลอ่ะผมชนะทีมไปแล้วเมื่อกี้
ตอนเนี้ยยังไงเราก็ชนะเป็นที่หนึ่งในการวัดความกระโดดไกล
โอเคแต่ว่าเมื่อกี้เราแซงนายนะตอนกระโดดอะ
อ่าใช่ใช่แต่ตอนกระโดดเรากระโดดก่อนนายนิดหน่อยแล้วนายก็กระโดดตามมาทันที
ไงเราหลุดอีกแล้ว
โอเคครับรอ
เกม
ตึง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 
เรา
ตึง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 
โอเค เรา
อะไรอะ ทางไหน ถึงแล้วไปต้องขอเรียกเรา เรากำลังไป ดีก่อน